สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงวิธีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบรูปแบบใหม่เนาะโดยปกติทั่วไปแล้วเราอ่ะจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันข้างๆแล้วก็ให้ auto pet ให้พวกปิยากาเกมปิยากามันกินทั่วไปใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเลี้ยงแบบใหม่ก็คือรูปแบบตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ทุกคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเราจะเลี้ยงยังไงนะครับวิธีเลี้ยงง่ายๆมากเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมีไข่ เป็นขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น6ขั้นอะไรก็ได้ครับ สมมติผมเลี้ยงขั้น1ใช่ไหม ปกติเราเลี้ยงกันตรงนี้แต่ตอนนี้เราจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราเอาไว้เก็บเลเวลด้วยอยากเลี้ยงไข่ไปด้วยก็คือ เลือกที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ รูปปีย่าดูดนมเนี่ย ช่วยเลี้ยงสัตว์นะแล้วก็ลากเข้าไปนะครับ เลี้ยงไข่ใบนี้นะครับแต่อาหารมันมันไม่ได้กินอาหารทั่วไปเช่นการ์ด หรือพวกปียากานะครับมันกินอาหารของมันเองนะฮะเช่นตรงนี้มันจะซื้อตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่ครับมันจะบอกนะครับว่า ขั้นแรกก็คือเลี้ยง แรง1ถึงแรง3แรง4ถึงแรง5อันนี้6ถึง7นะครับฉะนั้นวิธีการดูแรงสัตว์ก็คือตรงนี้นะครับ มันมีบอกอยู่แล้วเนาะเนี่ยแรง1แรงนะเห็นไหมฮะแล้วก็วิธีใช้ก็คือลากสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้อาหารมันกินโดยอาหารที่เราจะใช้มันกินก็คืออาหารที่ซื้อจาก MC คนนี้นะครับลากเข้าไปนะฮะ เขาจะบอกเวลานะครับว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ย เวลา1นาทีกินอาหาร2ครั้งนะครับเวลากินก็คือบรรลุขั้น2ใช้เวลาประมาณ4นาที ก็คือว่าจากบวก1ไปบวก2ใช้เวลาประมาณ4นาทีประมาณนั้นนะครับ อันนี้ที่ผมรู้แค่นี้นะครับวิธีการเปิดช่องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเปิดช่องได้อีกนะเดิมทีอ่ะเพราะว่าแฟนผมอ่ะเขาเปิดช่องไป 2-3 ช่องอ่ะในเซิร์ฟ กระต่ายอะฮะ แต่น่าจะซื้อเป็น item cash หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวรอให้ผู้รู้เขาบอกแล้วกันนะ โอเคอันนี้สัตว์เลี้ยงวิธีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงง่ายๆก็จบเพียงเท่านี้นะครับแต่มีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะ บอกกับเพื่อนๆทุกคนเลยว่าผมอ่ะลองเข้าไปเว็บซิลใช่ไหมเพื่อหาข้อมูลบางอย่างเช่นข้อมูลสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมก็ลองเปิดเข้าไปดูนะครับ สิ่งที่เจอคืออะไรรู้ไหมฮะก็คือ เราจะไปเลี้ยงสัตว์ถูกต้องปะ ใช่ไหมเราจะหาข้อมูลสัตว์เลี้ยงอยากจะโวอะไรเงี้ยอยากโวพวกมังกรคิทเนะหรือแมนดาโกล่าเราเข้าไปที่ซิลไกด์นะครับ แล้วเลือกที่หมวดหมู่เพชรอ้าวแต่หมวดหมู่เพชรมันไม่มีสัตว์เลี้ยงให้ผมต้องการที่จะเลี้ยงว่ะทุกคน มันมีแค่ Green Seed Pink Piya นะครับ Piya Bird แค่นั้นเองนะครับมันไม่มีสัตว์เลี้ยงอื่นเลย แล้วก็ข้อเสียของ ข้อมูลของทีมงานเนี่ยคือเขาไม่ได้ใส่รูปมาให้ด้วยนะครับ โคตรเศร้าเลยนะครับ after before อ่ะยังไงต่อไม่มีอะไรเห็นไหมฮะทุกคนไม่มีอะไรจริง ผมไม่มีอะไรผมคิดแล้วว่าเขาไม่มีอะไรนะครับถึงว่าทำไมคนมาถามข้อมูลผมก็พูด ส่วนใหญ่ข้อมูลเว็บอ่ะผมจะหาจากเว็บนอกนะครับซึ่งอ้างอิงได้ไหมอันนี้ก็อยู่ที่ 70-80 แล้วกันบางทีเราใช้สูตรตามเขาอะเปอร์เซ็นต์มันมีบอกนะว่าติดไม่ติด ฉะนั้นผมคิดว่า สูตรน่าจะโอเค work มากนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ เว็บไซต์ที่เขาไว้โวสัตว์ให้ละกันตรงใต้ลิงก์นะ โอเค แล้วข้อมูลต่อไปคือข้อมูล quest ระบบเกม quest เนี่ยคือผู้เล่นใหม่อาจจะงงว่าเฮ้ย quest กูต้องทำตรงไหนบ้างวะสีผู้กล้าอ่ะสีผู้กล้านี่คือ quest ทั่วไปที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นล่ะ quest ปีก2ชั้นล่ะ quest ปีกพวกซิการะล่ะเสก tower ล่ะอะไรเงี้ย ทำไงต่อใช่ไหม ผมก็งงพอผมกลับมาผมก็งงผมก็ลืม quest เก่าๆไปหมดแล้วนะ แต่อย่างว่านะครับว่า ตอนนี้คือผมเลเวล271ซึ่งผมก็นานแล้วที่ทำ quest มา ผมจะไป map ใหม่ก็คือไอ้ map อีริมล่มสลายกับเรมล่มสลายถูกไหม เนี่ยมันก็จะบอกข้อมูลนะว่าคุณจะไปได้แบบนี้คุณต้องเลเวล271นะครับวิธีการเข้า map ต้องเปลี่ยนอาชีพคลาส2แล้วเท่านั้นโอเคอันนี้เข้าใจ เขาบอกว่าให้สนทนากับลูน่านะครับลูน่า เอาไปเราก็ไปด้วยความว่าเราซื่อๆแล้วกันเราซื่อๆแบบซื่อๆเลยคือเราเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้เรื่องอ่ะเราเดินไปเราบินไปนะครับ เราบินไปหา NPC ลูน่าคือ NPC ลูน่าคืออยู่ตรงนี้น้องผู้หญิงหัวทองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรับรางวัลแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเคเราหาลูน่า ลูน่าไม่ได้คุยอะไรเขาบอกว่ารอยมีรอยแยกนะนี่เธอช่วยฉันไหมอ่ะ เธอต้องไปตรงนี้เขาบอกให้ไปตรง Twin Gate ก็คืออยู่ตรงหลังตรงนี้นะ นี่ Twisted Room อ่ะแล้วพอเราไปปั๊บ โอเค มันบอกว่าลูน่ารู้เรื่องนี้ไปหาลูน่าสิอ่ะผมก็ warp ผมก็วิ่งกลับไปเหมือนเดิมสรุปลูน่าไม่ได้คุยหาอะไรกับผมเลยแล้วสิ่งที่ผู้เล่นใหม่เขาไม่รู้ก็คือ แล้วกูต้องไปทำ quest ที่ไหน เข้าใจนะครับว่า quest เนี่ยมันเป็น main quest อยู่แล้วก็คือทุกคนบอกนี่คือ quest หลักถูกต้องไหม แล้ว quest ต่อไปล่ะมันมีหรือเปล่า มันไม่มีครับ ก็คือคนก็เลยงงว่าแล้วผมจะทำ quest ยังไงครับช่วยทำข้อมูล quest ให้หน่อยได้ไหมตัวผมเองเนี่ย ผมพอจำได้แบบลืมเลยนะเอาจริงผมพอจำได้นะ แต่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า YouTube หลายๆช่องเขาทำไว้ให้อยู่อย่างเช่น quest สีผู้กล้าต่อปีก2ชั้นต่อ สิกระต่อ quest อะไรนะเสก tower ต่อเนี่ยมันเป็น quest เนี่ยต้องทำ ซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่า quest หลักอ่ะ มันมีอะไรบ้างทางเว็บไซต์ไม่บอก เราต้องคิดแบบในมุมมองของคนที่เล่นใหม่นะว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยเราไม่รู้ครับผมเพิ่งเห็นเกมนี้แล้วทำยังไงต่อครับทำไมผมถึงต้องไปแบบนี้ได้คือทางทีมงานเขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงที่ผมอยากจะบอกทีมงานว่าคุณทำ quest ไม่เสร็จเลยคือแล้วคนอื่นเขาจะไปได้ไหมอย่างเช่นถ้าคุณอยากจะไปที่นี่ใช่ไหมล่ะ quest Another Attack เนาะคุณแค่เพียงเขาบอกว่า คุณต้องผ่านเลเวล271อันเนี้ยข้อเนี้ยตรงเนี้ยดีมากเลย เอาต่อแล้วกันคุณต้องผ่าน quest สีผู้กล้า ปีก2ชั้นสีการะเสก tower ก่อน ถ้ายังไม่ทำกดคลิกเลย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 แล้วแค่เนี้ย มันก็ทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถที่จะเข้าไป map อื่นได้แล้วนะครับ ฝากทีมงานนิดนึงนะครับช่วยแก้ไขทำให้มันถูกต้องแล้วก็คุณอยากจะได้ผู้เล่นใหม่กลับมาเล่นเยอะๆใช่ไหมล่ะแต่คุณไม่ทำ quest ให้เขาเลยฉะนั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ แต่ข้อมูลบางอย่างที่คุณต้องการจะรู้ว่าข้อมูลเขาเยอะมากเลยนะทุกคนในเนี้ยคุณไปดูได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมารอผมเพราะบางทีผมก็หาข้อมูลไม่ได้เหมือนกัน quest เนี่ยครับรูปในเกม อันนี้คำสั่ง warp ไม่ต้อง warp แล้วอันนี้ warp ได้เลย เนี่ย อันเนี้ย quest แผนที่ใหม่ตรงไหนยังไงคุยเนี่ยครับ เขาจะบอกนะครับแต่บอกละเอียดไหมอันนี้คือต้องให้ทุกคนเข้ามารู้เองนะครับ ถ้าไม่ละเอียดปั๊บคุณก็ต้องหาข้อมูลใน YouTube แล้ว ฝากทีมงานนิดนึงนะครับช่วยแก้ไขข้อมูล quest เนื้อเรื่องหลักให้ทุกอย่างให้มันเสร็จสิ้นโดยที่ไม่ต้องทำแบบลวกๆแบบนี้นะครับ อยากให้ทำให้ดีนะครับเพราะว่าคนที่เล่นใหม่เขาจะได้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ สรุปกายคนที่เล่นเกมนี้ได้ก็ชอบเป็นผู้เล่นเก่าเท่านั้นแค่นั้นเองจริงๆถึงจะเล่นได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็บ่นตามภาษาเพื่อนๆนะครับคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับ โอเค quest นี้ก็จบเพียงเท่านี้จริงๆนะครับสวัสดีครับ